ก็กราบสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NP Channel นะคะทุกคน วันนี้ NP ก็พาทุกคนมาเล่นเกม Opera Dynasty นะคะทุกคน เป็นยังไงกับทรงผมทรงใหม่ ไม่ต้องตกใจนะทุกคน ต่อไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน ไป วันนี้ NP มีทุนอยู่ที่ 2,503 บาทนะ เล่นเป็น 20 ซื้อฟีเจอร์ไปเลยไง เปิดมาก็ซื้อไปเลยแม่ ไปให้สุด แล้วหยุดที่วัด <laughs> หยอกหยอกหยอก ยังไงสิ โอ้ เข้ากี่ตัวเนี่ย โอ้ 5 ตัวเลยเหรอ ธรรมดาสักที่ไหนล่ะ ทุกคน ไอ้ธงฟ้ามันจะเป็นตัว Y นะ แต่ถ้าธงแดงมันจะเป็น ลบตัวอักษรออกอะ ตัวอักษรA B C D อะไรพวกนั้นอะ เขาเรียกตัวอักษรไหมล่ะ <laughs> ก็ตัวอักษรแหละ นั่นแหละ มันจะลบออกไปให้หมดเลยนะ มันจะเหลือแต่แบบหน้าตัวแพงๆไว้อะ เป็นแบบนั้นแหละแม่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นตาม NP นะคะ วันนี้ NP ก็เล่นอยู่ที่ Mega Game 65 นะคะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน ไปปัวไปปังไปตามกันนะแม่ ไปลองกันทุกคน <coughs> โอ้ 3 ครั้ง อีก 3 ครั้งเอง โว้ คูณ2เองเว้ย โห เสียดายจัง อีก3หมุน โอ้ ธงฟ้าประชารัฐมาว่ะทุกคน โอ้ วายสวยจัด โอ้ เคช่องแรก เค เคมาหน่อย ต้องงั้น เจช่อง2มาไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มา แต่ไหลอยู่ โอ้โห ทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แบบอยากเล่นแต่ว่ายังไม่อยากเติมอ่ะ ก็สามารถเข้าไปทดลองเล่นได้ที่ เมกาเกม65 นะคะ เมกาเกม65 เขาจะมีตัว demo ให้ทุกคนได้ทดลองเล่นนะ ไปลองเล่นกันทุกคน มีทุกเกมแหละ เกมที่ NP เล่นให้ทุกคนดูวันนี้ก็มี นะ จ๊ะ <laughs> นะจ๊ะ ไปลองกันดูนะ ไปลองดูจะได้รู้ว่าแบบเกมไหนเราต้องไปแนวทางไหนอะ ไปจับทริคมันอะ เผื่อไปเล่นจริงจะได้ไม่ต้อง อู้ สวย อู้ แต่คูณ2เองว่า อุ้ย ผู้หญิงหน้าขาวเข้าหน่อย อือหือ น่าเสียดายว่ะ โอ้ ธงฟ้ามา2ธงเลยว่ะ อุ้ยวาย ไหลไหมเนี่ย อุ้ยไหลไหลไอตลับแดงเข้า สวย คูณ6อุ้ยคิวต้องเข้าช่อง3เออสวย สวยดี สวยจัดดี เท่าไหร่เนี่ย ลึงวังกล้องโต900สวย ยังอะ กำไรนะไม่เนี่ยทุกคนเราได้กำไรละ รองเท้าเข้าไหม เอ้ยรองเท้าช่อง3เข้าหน่อย เออข้างหลังคูณ6โอ้หน้าขาวปากแดงอุ้ยวายสวย อุ้ยคูณ10ไปดิ โอ้ยขาดเองช่อง3นิดเดียวนิดเดียว รอบสุดท้าย ธงแดงมาว่ะ โอ้ อุ้ยสวย คูณ4อุ้ยผู้หญิงเข้า ไม่เข้าอีกรอบนึงอีกรอบนึง รอบสุดท้ายทุกคน โอ้มาพร้อมกันแบบนี้ ยังไงสิ อุ้ยวายมา เอาสวยๆหน่อย โอ้ต้องงั้นโอ้โหแต่คูณ2เองว่ะ อุ้ยอุ้ยเอช่องแรก เอช่องแรกต้องเข้า อู้สวยสวยดี แบบนี้ก็สวยดีอู้ อู้ อุ้ย อู้ทุกคนคูณ10โคตรเอา เค ไหล คูณ10ไปดีแม่ เออเอาอีก มาอีกมาอีก อือหือไม่มาวะ ช็อตนี้เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้3,700สวยจัดช็อตสุดท้าย ช็อตสุดท้ายสวยจัดจัด โอ้8,000ทุกคนหยุดดีไหมนี่ 9,000วะ ลังเล ยึกยัก ซื้ออีกสักไม้ดีไหม ยังไงดีทุกคน 2,500 มา 9,000 ก็เยอะแล้วนะ ยังไงดีแม่ ยังไง เอาไงดี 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 ซื้อสักไม้ไป ไหนๆมันก็ไปสุดขนาดนั้นแล้วนะ ก็ต้องไปให้สุดอีกอะดิ โอ้โห ช็อตแรกสวยจัด ซื้อไม้แรกแบบมาบูมทีเดียวเลย 8,000 โคตรเอาสำหรับวันนี้นะคะ NP ก็เล่นอยู่ที่เมกาเกม65ทุกคนไปตามนะ บอกไปแล้ว แต่อยากบอกอีกไง ย้ำ อยากจะย้ำอีกสักครั้งไงทุกคน ขาดเจช่อง3วะ อุ้ยรองเท้าช่องแรก รองเท้าช่อง3ไม่มาวะ โอ้ ยังไง ไม้นี้ ไม้นี้ โอ้ย ครั้งสุดท้าย เอาแบบปังๆกว่าเมื่อกี้ดิ แต่คูณ2อ่ะ หน้าขาว คูณ4รองเท้าไหล หน้าเขียวช่องแรก ได้อีกรอบหนึ่งทุกคน ยังไงวะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง รองเท้าเขา โอ้โห หน้าแดง เสียดายหน้าแดงวะ โอ้ย บอกเพิ่มอีกรอบหนึ่ง ธงฟ้าประชารัฐดี โอ้วาย โอ้วาย ชี้ช่องแรก ไหลไปดี หน้าเขียวต้องเข้าช่องแรก ต้องงั้น เจสวยวะ อุ้ย ตลับแดงช่อง2มันก็ไหลอีก โอ้ รองเท้าสวย ธงแดงเนาะ โอ้โห ตลับแดงช่อง2ขาดได้ไงวะเนี่ย โอ้ รอบสุดท้าย อุดไปดี อุดไปดี อุดไปดีทุกคน ทุกคน เอาอีกสักไม้หนึ่งนะ วันนี้นะพี่ก็เล่นตามกลุ่ม Golden Time เหมือนเดิมทุกคนสำหรับใครที่แบบอยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ กลุ่ม Golden Time เขาก็จะเป็นกลุ่มบอกเวลาการแตกนะทุกคนว่าเกมไหนแตกดีแบบช่วงเวลาไหนแบบเกมไหนแตกดีก็เข้าไปดูได้ทุกคน นั่นแหละ ก็ตารางการแตกนะ ก็จะมีการอัปเดตทุกๆเที่ยงคืนนะทุกคน เที่ยงคืนปุ๊บอัพเลยอ่ะแม่ ก็ใครอยากเข้าก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคน ก็ในกลุ่มก็จะมีแบบพี่ๆเขาแบบอวดกันเนาะ ว่าแบบ วันนี้ตอนนี้ฉันเล่นเกมอะไรแตกเนี่ยเขาก็จะมาอวดกัน แต่ถ้าวันไหนแบบ วันไหนอะบางวันก็ไม่มีคนคุยกันนะทุกคน <laughs> พี่ๆเขาก็ไม่ได้คุยกันตลอดเวลาขนาดนั้นนะ บอกไว้ก่อน แต่ก็มีแบบว่าใครเขาเล่นแตกอะเขาก็จะมาแบบโชว์อะพี่ๆในกลุ่มอะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้าก็อย่าลืมนะ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยทุกคน เข้าไปพูดคุยกันได้นะ พี่ๆในกลุ่มแบบใจดีอะคุยกันทุกคนเลยอะ ก็ถือซะว่าเข้าไปมันเป็นแนวทางนะทุกคนมันไม่ได้แบบ100% ขนาดนั้นนะ บางทีมันก็ต้องพึ่งดวงครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหม แต่ในกลุ่มเขาก็แจ้งบอกแหละว่าแบบมันไม่ได้100%ขนาดนั้น แต่ทำไมรถเสียงดังขนาดนี้ NP งงมาก อุ้ยวายสวย ตลับแดง อ้าว ทุกคนถ้าแบบตารางมัน100%ขนาดนั้นนะ NP ก็ไม่ต้องไปทำงานนะ NP ก็ นั่งปั่นทั้งวันทั้งคืนนะเป็นไง <laughs> ก็รวยไปเลยสิคะ บวก3 free spin นะทุกคน เนี่ยเกมนี้มันแบบว่าธงฟ้าธงแดงมันมาง่าย มันก็มีโอกาสแบบว่า เพิ่มบวก free spin มาธงหนึ่งก็บวกอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย ไปอย่างนี้ ก็ไหลอยู่นะ ว่าไม่ได้นะ ว่าไม่ได้นะทุกคน โอ้ไม้นี้เราจะขาดทุนไหมเนี่ย โอ้ยอีก300ไม่น่าขาดอยู่มั้ง ไม่น่าขาดอยู่มั้งเนาะแปลกๆป่ะ โอ้วายสวยมาอย่างงี้ก็สวยดี โอ้มันน่าจะปัดพร้อมกันนะธงแดงกับธงฟ้าแบบ วายเข้าแล้วก็ปัดตัวอักษรออกอย่างนั้นอะ ตุ้มทีเดียว กลายเป็นโกโก้ครัน ไม่ใช่ โหถ้าเป็นแบบนั้นสวยจัดเลยนะทุกคนถ้าเป็นแบบที่พีบอกอะ น่าเสียดายเนาะเขาน่าจะทำให้เป็นแบบนั้นเนาะ เกมนิวเกมนิว ไม่ใช่โอเปร่านะอุ้ยล้างหน้าไหมเนี่ยอุ้ยคิว อุ้ยคิวช่อง3เนี่ย โอ้โหมาทำไมช่อง4เยอะแยะ มาทำอะไรกันเยอะแยะช่อง4เข้าช่อง3ตัวก็ไม่ได้โอ้โหเอเข้า ดีเข้าไปช่องอีก สวย เอายังไงเนาะ ไม้นี้ได้กำไรอยู่ทุกคน กำไรนิดหน่อย นิดหน่อย อะไรเท่าไหร่แล้วอะโอ้200 242ไปอีกไม้หนึ่ง อีกสักไม้นะทุกคน พี่เจ็บคอว่ะทุกคน พี่เป็นอันนี้ปะวะ เป็นคนสวยอะ เกี่ยวปะ โอ้ย โหมา2ธงก็บวกอุ้ย3ธงวะก็บวกเพิ่มไปดิเนี่ย ออก โอ้โหทุกคนหนาวปะพี่หนาววะ หน้าขาวมาดิ มาทำไมช่องนั้นวะโอ้โหวายแบบนี้ โหมาแบบเมื่อกี้วายทุเรศว่ะ เออถ้ามาอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่นะ ถ้ามาอย่างแบบช่องยาวอย่างเงี้ย โอ้โห เออรองเท้าไหลต่อว่ะ คิวมาดิ เออ คูณ10แล้วแม่ ไปอีก9รอบ โอ้ยธงแดง ธงแดงธงแดง ธงแดง โอ้รองเท้าไหลต่ออยู่นะ สวย สวยดิ โอ้ อุ้ย8หมุนขอสวยๆนะเอาแบบ ตอนที่เปิดมา <laughs> ขอแบบนั้นได้ไหม โอ้ยังไงนี้ยังไงยังไงยังไงอีก5หมุน โว้บวกเพิ่มอีก2ว่ะ เอามาหน่อยมาหน่อย เอาหน่อยเอาเอ้ยสวย โอ้หน้าเขียวช่องแรกต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้นะคะทุกคนวู้ คูณ6ไปดิหน้าเขียวช่องแรก อุ้ยรองเท้าสวย หน้าเขียวช่องแรกเนี่ยลุ้นโอ้โห เออตัวอื่นทดแทนอยู่ อู้ 1,400โอ้โหเสียดายหน้าเขียวจัง ไม้นี้กำไรอยู่นะทุกคนอุ้ยวายสวยอยู่นะเนี่ย นี้ช่องแรก เท่าไหร่เท่าไหร่400สวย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 กำไร 2,503 บาท กำไรเขาอะทุน ยังไงสิ วันนี้เราจะจบเกมที่เท่าไหร่ เราจะปิดเกมที่เท่าไหร่นะทุกคน เท่าไหร่เท่าไหร่ 6,600สวย ได้อยู่ทุกคน เอาไงดี NP ว่า NP ควรจะหยุด แต่ว่า NP ขอปัดเศษก่อนนะ ปัดเศษให้เหลือในเศษอีกทีหนึ่งอะ <laughs> ก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดู NP ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม NP ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ NP ว่า NP พอ ใครไม่พอ NP พอ 2,500 มา 10,000 โอเคละ โอเคมากๆด้วย ใครไม่โอเค NP โอเคนะ <laughs> โอเค ทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ NP เล่นเกมไหนนะ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยว NP เล่นให้ดูนะทุกคนสำหรับวันนี้ NP ก็ไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย